มุมมอง Land House เนี่ยเรามองว่าการที่ราคาอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับจริงๆคือก่อนหน้านี้ทุกคนทราบว่ากำไรในช่วง first half เนี่ยมันไม่ดีนะครับราคาปรับตัวลงมานะครับอันหนึ่งเราก็มองว่าอันนี้มันน่าจะสะท้อนปัจจัยลบต่างๆเนี่ยไปพอสมควรแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องรอนะครับว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับงบมันจะออกมาดีแค่ไหนนะครับซึ่งอันนี้เราก็มองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็มีแนวโน้มนะครับที่กำไรเนี่ยจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับก็เมื่อกี้ก็พูดปัจจัยไปแล้วว่าเรื่องของการเปิดตัวโครงการของเขานะครับที่ทยอยเนี่ยเปิดตั้งแต่ Q3 เนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของตัวกำไรพิเศษนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการ divest asset ออกไปเนี่ยซึ่งตรงนี้มันจะเข้ามาช่วยหนุนกำไรนะครับหรือจำกัด downside เนี่ยของตัวLand and House ได้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เรามองว่าเขายังมีความสามารถในการจ่าย dividend เนี่ยที่ระดับประมาณ 6.5% ได้อยู่นะครับ